ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโอนิคุงและวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องช่องของเราอ่าใช่แล้วช่องของผมเนี่ยก็ทำมานานแหละแต่ก็ไม่ได้ลงคลิป คือโอเคก็อย่างที่รู้นะว่าผมไม่ได้ลงคลิปแล้วผมคิดว่าจะกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเอาทำคลิปแบบไหนทำคลิปแบบไหนให้ทุกคนดีดูดีๆดูดีอ่ะเออก็ผมคิดว่าผมอาจจะสปอยอนิเมะ ไม่ก็อ่านมังงะแนะนำ หรือว่าจะเป็นแบบฟรีสไตล์น่ะคือแบบทุกอย่างอ่ะเกมทุกอย่างรวมกันหมดเลยอ่ะเออผมคิดอย่างนี้อยู่แต่ผมก็ ก็คิดว่าจะลงอนิเมะกับมังงะนี่แหละนะก็ถ้าใครอยากจะดูผมอ่านอนิเมะหรืออยากจะฟังนะก็รอติดตามได้เลยนะครับผม ส่วนอนิเมะเนี่ยผมว่าอนิเมะน่ะส่วนใหญ่ผมผมก็ทำแหละทำแต่ว่ามันจะเป็นอนิเมะเนี่ยมันจะเป็นแบบจะพูดไงเดียมันมันจะทำช้ากว่ามังงะเว้ยคือมังงะเราแค่อ่านใช่ไหมอ่านตัดต่อแล้วก็อัพลงแต่ถ้าเป็นอนิเมะเราต้องใช้รูป รูปมาแล้วก็ spoil spoil แบบ อันนี้ด้วยนะแล้วไอ้อนิเมะมันก็ ผมไปได้ยินข่าวมาครับว่าช่องที่ spoil อนิเมะส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าไม่ดิทุกช่องอะที่จะที่ spoil อนิเมะหรือว่าเอาตัวของอนิเมะเขามา แบบเอารูปมาอะไรแบบเนี้ยอาจจะโดนแบบแจ้งลบคลิปอะผมได้ยินมางี้นะอันนี้แค่ แค่เอ่อเรื่องคิดขึ้นมาเองนะครับผมก็ไม่ต้องว่ามั่นใจอะไรขนาดนั้นว่ามันจะ เป็นจริงนะแต่ว่าผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะมังงะกับอนิเมะนี่น่าจะโดนแต่ผมไม่รู้ว่ามันมันจะโดนจริงไหมอันนี้แค่ความคิดผมนะ ก็ก็กลัวนิดหน่อยแต่ว่าก็จะทำให้ทุกคนนะครับ ส่วน เอ่อมังงะเนี่ยอาจจะต้องลง เอ่อวันนี้วันนี้ว่างปะวะวันนี้ต้องโอ้ยวันนี้ตอนสี่โมงสี่โมงเช้านี่มีเรียนคณิตศาสตร์ด้วยดิโถเอ้ยครูก็มาให้เรียนเรียนอะไรครับครูโอ้ยจะมาเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์โอ้โหจบแล้ว เออเดี๋ยวผมก็ทำให้นะครับผมอาจจะลงพรุ่งนี้ลงวันอังคาร หรืออาจจะลงวันพุธก็ได้ผมไม่รู้แหละเพราะว่ามันก็ไม่ถือว่าว่างมากผมแบบวันนี้อยู่บ้านคนเดียวไงก็เลยมาอัดคลิปนี้เลยเพราะว่าผมไม่มีห้องเป็นตัวเองไงก็เลยแบบไม่ไม่มีอะไรมากมาย ครับผมก็ใครนะผมที่อยากจะดูก็กดติดตามและกดไลค์ผมด้วยนะแล้วเอ่อคลิปนี้ก็จะเป็นลงเอ่อลงตอนไหนไม่รู้นะเดี๋ยวก็รอตัดเสร็จเลยนะผมโอเควันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายรักทุกคนนะครับ